แม่ในเวลานี้นะคุณ
ค่ะ
ความฮอตเนี่ย สู้หนุ่มคนนี้ไม่ได้
ใครคะ
แม่หนุ่มของคุณสู้หนุ่มของฉันไม่ได้ คุณแจ็คสันหวังนะเซ
โอ้โห ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าได้ใจแฟนๆชาวไทยไปหมดแล้วนะเนี่ย
เรียกว่าไปที่ไหนเนี่ยคนก็แบบอ๋อใจบางอ่ะเพราะเขา friendly เขาน่ารักเนาะแล้วเขาก็แบบชอบอาหารไทยด้วยชอบทุเรียนชอบข้าวผัดอย่างเงี้ยข้าวผัดอเมริกันของไทยเนาะจริงๆ
ชอบทุเรียน ค่ะ
คุณอย่าเข้าใจผิดนะว่าข้าวผัดอเมริกันเป็นของอเมริกันไม่ใช่
เรียกว่าชอบทุกอย่างที่เป็นของไทยเลย
ใช่ค่ะ ทีนี้คุณรู้ไหมว่าไม่ใช่อากาเซ่เท่านั้นที่แบบว่าหลงรักเขา
ค่ะ
แม้กระทั่งผู้จัดอย่างคุณตู่ปิยวดีอ่ะกับสามีคุณมาวินอ่ะยังแอบคลั่งคุณแจ็คสันเลย
เออ ก็คือเรียกว่าเหมือนแบบเขาเป็นแฟนคลับเขาติ่งคุณแจ็คสันเหมือนกัน
ประมาณนั้นคือแบบว่าโหคือเห็นแล้วกรี๊ดเลยเธอบอกว่ากรี๊ดเลยแค่เดินผ่านแวบเดียวเองนะเรียกมีแคปชั่นที่ว่าเดินผ่านเพียงไม่กี่วินาทีเรียกได้ว่านิพพานภายใน4 วิสามีคิดจะแพนกล้องมาหาเมียเลยเหรอแหม
อ๋อ
สามีเนี่ยเสียงแปดจริตแตกมากแฮชแท็กทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากที่สุด
ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นี่คลิปนี้เลยคือภาพนี้นะคือเหมือนกับว่าหนุ่มแจ็คสันเนี่ยเดินผ่านแบบถือช่อดอกไม้มาแล้วคนถ่ายเนี่ยก็คือคุณสามีของคุณตู่นี่แหละก็เหมือนกับว่าเสียงแปดแบบเสียงสูงนิด
ค่ะ คือสำหรับฉันน่ะเขายังไม่ได้แปดขนาดนั้นคือเสียงเรายังแปดกว่าเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเขาแบบ
ๆอืม จริง <laughs> ก็เหมือนกรี๊ดแล้ว
กรี๊ดแล้วผู้ชายอะไรเงี้ย
ใช่แล้วเป็นคลิปที่สั้นมากนะ4 วิแต่นิพพานจริงๆสลบตายในความหล่อ
คือเดินผ่านแวบเดียว ใช่สลบตายในความหล่อ
โอ้โห
ขนาดคุณมาวินยังสลบเลย
ใช่แล้วคือผู้หญิงจะไม่ใจละลายได้ยังไง
ยัง นั่นสิคะ
โอ้โหเรียกว่าคือคนนี้เนี่ยฮอตแรงที่สุดจริงๆนะคะตกแบบได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแบบตกได้ทั้งประเทศ
คือเห็นแล้วหลงเลยคุณ
คือแบบดู nice แบบเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ย friendly มากนะคะ
ใช่ friendly มากๆนี
เรียกว่าแฟนๆนี่อ๋อนี่เลยใช่ไหม
่วิดีโอนี้เลยแวบเดียวจริงๆคุณ
โอ้โหแวบเดียวมาก
แวบเดียวจริงๆอ๋อ
แวบเดียวมากแบบว่าคือแบบโบกมือ bye bye เออตายไปเลยอะไรอย่างงี้สิ
ใช่แล้วคือที่คุณตู่บอกคือเห็นคุณตู่แวบเดียวจริงๆใช่
จริงๆเนี่ยฉันว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะแพนกล้องหาคุณตู่ด้วยนะเขาก็จะแพนตามแจ็คสันไป
คือคุณมาวินอะแพนกล้องตามแจ็คสันเฉยๆใช่ไม่ได้สนภรรยาเลย
ใช่ ใช่โอ้โหนิพพานใน4 วินะคุณผู้ชมแฟนๆเนี่ยเข้ามากดไลค์แสดงความเห็นกันอย่างล้นหลามเลยเรียกว่าพี่แจ็คสันเนี่ยฮอตจริงๆเลยนะคะตอนนี้
ค่ะ ใช่ฮอตมากๆค่ะ
ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ เรียกว่าหลายคนก็กดเข้าไปติดตาม Instagram เลยนะติดตามหนุ่มแจ็คสันต่อไปเรื่องของผลงานเพลงต่างๆก็คงจะออกมาให้เราเห็นได้เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ แหม่